เห็นโชคดีจังเลย
เสียงน้องดังมากอ่ะ เหมือนแบบ blowhole ก็คือมาจากโมโหอะเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยขึ้นใหญ่มากขึ้นใหญ่มาก
เดินผิดทางนะ
สร้อยคอเนี่ยเป็นเหี้ยตลอดพันแล้วพันแล้วหนึ่งตลอด ใช่ พันแล้วหนึ่ง คือหน้านึกมันต้องเป็นสิวอะ คือทำไมต้องเป็นสิวด้วย เป็นตรงนั้นก็เป็นตรงนี้
ไออะโวอะโลเวล่า มาร์กเอาตอนกลางคืนเพราะว่าหน้ามัน ไม่ดีแล้ว
A few moments later.
สวยมาก
เช็ดเช็ดไปยืนอยู่ตรงนั้น
สวยมากจริง เป็นคนที่สวยมากจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเราได้เห็นโชคดีจังเลย
โอ้น้องขึ้นมาแล้ว น้องขึ้นมาแล้ว น้องอยู่ตรงไหน น้องขึ้นมาแล้ว อืม โอ้ ตรงนี้คือ โบโฮ
เราโชคดีนะได้เห็น
คือแล้วแต่ช่วงเหรอ บางทีมันไม่ขึ้นเหรอ
อืมถ้าขึ้นไม่มีมันก็ไม่ขึ้นไง
อืม โบโฮ คล้ายๆกับโมโหอะเนาะ อืมเนาะ <laughs>
A few minutes later.
เก่งมาก เก่งมากตบมือให้น้อง
เราโชคดีนะอ๋อช่วยยืนบังกันเลย
ตบมือให้น้อง
ช่วยยืนบังโชคดีนะ
ภารกิจลุล่วงแล้ว
จบเลย
เสียงน้องดังมากอ่ะ เหมือนแบบโบโฮก็คือมาจากโมโหอะเนาะ <laughs> เหมือนแบบโมโห แล้วก็มันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย Blow hole. น้องปั้นอยู่ มาแล้ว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  มายังมายังมายัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยขึ้นใหญ่มากขึ้นใหญ่มาก ปั้นนานมากรอบนี้ต้องใหญ่แน่นอน โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มาก รอต้องนาน
ลุมาเลยเนี่ยเปียกเลย
เออขอแบบเปียกๆขอแบบสงกรานต์เดย์